วันที่ 7 ธันวาคม ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายวิณะโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข เลขาธิการสปก.ลงพื้นที่ตรวจสอบฟาร์มไก่เขาสนฟาร์ม ของนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรีเขต 3 พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งได้ทำหนังสือขอส่งคืนพื้นที่สปก.จำนวน 684 ไร่ จากนั้นร้อยเอกธรรมนัส เข้าตรวจสอบในบริเวณฟาร์มไก่ พร้อมเปิดเผยว่า นางสาวปารีณาขอส่งคืนพื้นที่ทั้งหมดรวมกว่า 600 ไร่ ในเรื่องสปก.ไม่มีการดำเนินคดี เนื่องจากนางสาวปารีณาครอบครองมาก่อนที่จะประกาศเป็นเขตปฏิรูป ส่วนของโรงเรือนนั้นจะคงไว้เพื่อมอบให้ชาวบ้านที่มีสิทธิ์ต่อไป โดยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนางสาวปารีณาจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาทำอะไรในพื้นที่บริเวณนี้ได้อีก แต่อาจจะมีสัตว์เลี้ยงเช่นวัวสิ่งของที่หลงเหลืออยู่ ซึ่งให้เวลาขนย้ายภายใน 7 วัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าส่วนบรรยากาศบริเวณฟาร์มไก่ ได้มีคนงานช่วยกันทยอยนำรถยนต์เข้าไปขนย้ายสิ่งของอุปกรณ์การเลี้ยงไก่ออกนอกพื้นที่ฟาร์ม นอกจากนั้นยังได้นำรถบรรทุกเข้าไปขนย้ายวัวที่อยู่ในฟาร์มตรงข้ามกับฟาร์มไก่ออกจากพื้นที่ด้วย
เดี๋ยวโรงเรียนก็อุปกรณ์ภายใน ยังใช้อยู่ไหมในพวกเนี้ย
สปก.เองเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบเอกสารหลักฐานอีกครั้งหนึ่งว่าครบถ้วนเป็นไปตามที่ เป็นตามระเบียบที่เรากำหนดไว้ไหมนะครับ ที่เข้ามาครอบครองเนี่ยส่งเฉพาะพื้นที่ โดยไม่มีการส่งมอบพวก ก่อสร้างเนี่ย เขาก็ต้องรื้อถอนออกไป ถ้าไม่รื้อถอนสปก.รื้อถอนก็จะคิดค่ารื้อถอนจากคนที่เข้ามาถือครอง นะครับ
จะขอสัมภาษณ์ค่ะ
รับ ว่า
นี่แหละค่ะ